สวัสดีค่ะมากินไวๆนะคะวันนี้เราไวๆใส่ไข่ค่ะ ไวๆใส่ไข่นะคะมากินด้วยกันค่ะ นี่นะคะไม่ต้องเห็นหน้าหรอกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะแดงๆแล้วใส่ไข่หนึ่งใบ ไวๆใส่ไข่จ้ากับผักคะน้านะคะ อร่อย นี่ค่ะไม่ต้องใส่หมูใส่ไข่พอ ไม่ต้องนะ อร่อยนะคะใส่ไข่ ใส่ไข่มันนุ่มๆดีนะคะ ไม่มีหมู นี่แหละค่ะ อาหารที่หาง่ายก๋วยเตี๋ยวอยู่ต่างจังหวัดไม่มีก็กินไวๆเนี่ยผักคะน้าใส่ไข่ใส่ก็กินได้แล้ว อร่อยแล้วด้วย นี่นะคะ อร่อยมากๆนะคะ ไวๆใส่ไข่แบบนี้นะคะ มีรส ของเขาเองนะคะเราไม่ต้องไปเติมอะไรมาก แล้วก็เติมพริกป่นลงไปในนี้นะคะ เติมพริกป่นลงไปมันก็อร่อยได้แล้วนะคะ ค่ะ อร่อยอร่อยมากินกันค่ะ นี่เห็นไหมคะใส่พริกป่นเยอะๆหน่อย อันนี้ก็คือไข่นะคะไข่ แซ่บอร่อยนะคะเรากินในบ้านนะคะ นี่นะคะบริเวณบ้านเราข้างในบ้านนะคะ ค่ะ ต่างจังหวัดก็หาของกินยากเลยนะคะมันออกไปตลาดก็ต้องไปไกลๆเลยนะคะค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะมากินไวๆกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ ขอให้พบในสิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ค่ะ มาแซ่บๆกันเลยด้วยไวๆจ้าขอบคุณนะคะ ค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีนะคะ